สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับรายการละสองร้อยบาทสองรายการสามร้อยบาทนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกครับดูนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จนะครับฐาน มีฐานแซมนะครับเนี่ย ครับฐานชั้นแรกคล้ายๆเป็นฐานแซมนะครับเนี่ยครับ เก่านะครับ รอยลงรักเก่านะครับ คมลึกนะครับองค์แรกนะครับ หมายเลขสองครับเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ อันนี้ก็เก่านะครับสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ นนทบุรีนะครับนี่ครับ มีคราบเหลืองๆนะครับ เป็นคราบอะไรนะครับเหลืองๆนะครับหมายเลขสามนะครับเป็น สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับเนื้อจะออก ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับเนื้อจะออกซุยๆนะครับหมายเลขสามนะครับ จะหลวมๆนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จวัด เกศชโยนะครับ สมเด็จวัดเกศชโยเก่านะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น ลิงนะครับ ลิงแกะนะครับนี่ครับ ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นเขาหรือ น่าจะเป็นเขานะครับมันๆนะครับเนี่ย สภาพหิ่งๆเลยนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเก่านะครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะครับเป็น <coughs> เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ เหรียญเก่านะครับหลวงพ่อโตวัด วิหารทองนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับ เป็นพระกิ่งเก่าหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขแปดนะครับเนี่ย ไม่ทราบที่นะครับนี่ครับเก่านะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับ เนื้อผงนะครับ สิบนะครับเป็นหลวงพ่อรวยนะครับเลี่ยมเก่านะครับนะครับดูเลี่ยมใช้มาเลยนะครับ นี่ครับฝังลูกนิมิตนะครับปีสี่สามนะครับวัดตะโกนะครับ เป็นหลวงพ่อรวยปีสี่สามนะครับสร้างโบสถ์นะครับ ดูครับเจ้าของเลี่ยมใช้มานะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เป็น หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ทองผสมเก่านะครับสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับในสภาพใช้นะครับ ดูหานะครับเก่านะครับ พิมพ์ขี้ตาสภาพใช้นะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นหนุมานนะครับไม้แกะเก่านะครับ เก่าแห้งๆเบานะครับ ไม้แกะเก่านะครับ เบานะครับ สิบสี่นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ นี่ครับพระผงรูปเหมือนนะครับดูยันนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ คมลึกนะครับยันตัวเล็กๆแต่คมลึกนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ครับ คล้ายๆกันนะครับ สิบหกนะครับเป็นพระผงบุเรงนองนะครับ เป็นพระผงบุเรงนองหลวงพ่ออุตตมะนะครับ พระผงบุเรงนองออกศึกนะครับนี่ครับ พระเนื้อผงสีดำนะครับบุเรงนองนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับดูดีนะครับ เก่านะครับเนื้อออกเหลืองนะครับ นี่ครับ สภาพใช้มาบ้างครับด้านในเป็นเนื้อออกสีขาวนะครับ ขาวอมเหลืองนะครับ แล้วก็ลงรักนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะปีสองสองนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ หลังยันนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออินเทวดานะครับ หลวงพ่ออินเทวดาสมุทรปราการนะครับนี่ครับจานมือนะครับดูนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่ออินเทวดาจานมือนะครับ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น นี่ก็อีกองค์ครับหลวงพ่อรวยนะมีสององค์ครับเลี่ยมมาเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยปีสี่สามนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ สร้างโบสถ์นะครับ ยี่สิบสองเป็น หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับหลวงปู่สอนะครับหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์รุ่นแรกนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ หลังรอยนิ้วมือนะครับยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ สุโขทัยนะครับนี่ครับมีรอยตะไบนะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับหลวงพ่อเอมนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับนี่เก่าๆนะครับนี่ครับมี คราบไข่นะครับ นี่นะครับ คล้ายๆไข่วัวเลยนะครับหลวงปู่ศุขนะครับยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่ศุขนะครับนี่ครับคมชัดลึกเลยนะครับ มีจานนะครับ ปู่ศุขวัดปากคลองเป็นเหรียญหล่อนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อแช่มนะครับ วัดฉลองนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับนี่ครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระชัยนะครับพระชัยเนื้อ โลหะเก่านะครับ นี่ครับออกเป็นนวะเลยนะครับ เป็นพระชัยนะครับเนื้อออกนวะเลยนะครับ เก่านะครับหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ หมายเลขสามสิบก็เป็นพระชัยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อชูวัดนาคปกนะครับหลังยันนะครับ หลวงพ่อชูวัดนาคปกนะครับ กรุงเทพนะเป็นเหรียญหล่อนะครับ สามสิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบัวนะครับ ห่วงเชื่อมต่อโค้ดแล้วก็มีหมายเลขนะครับ จังหวัดตราดนะครับ สามสิบสามนะครับเป็นพระปิตานะครับ เป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับดูนะครับ ตะกั่วเก่านะครับซีๆแล้วนะครับตะกั่วนะครับ รอยประกบนะครับเนี่ย สามสิบสี่เป็นกุศะเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่นะครับ กุศะเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สามห้านะครับเป็นพระวัดจุฬามณีเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ สภาพเดิมๆนะครับดินออก แดงๆเลยนะครับ ดินออกสีอิฐเลยนะครับ สามสิบหกนะครับเป็น พระถ้ำเสือนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ พระถ้ำเสือสภาพเดิมๆนะครับมีฝุ่นมี ดินจับนะครับทำซอกนะครับ สามสิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตา สายวัดสะพานสูงนะครับ สามแปดนะครับเป็นพ่อท่านคล้ายนะครับล็อกเก็ตพ่อท่านคล้ายนะครับ ล็อกเก็ตพ่อท่านคล้ายนะครับ สามสิบเก้าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หลิวนะครับหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เต่าหล่อโบราณหลวงปู่หลิวนะครับ ไร่แตงทองนะครับ สี่สิบมันเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนนะครับ หลังตะกรุดนะครับ พึ่งใบบุญนะครับ เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ มีจีวรแล้วก็มีหมายเลขนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนนะครับ สนใจนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ